สวัสดีค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กันที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เมื่อตอนที่แล้วพอพาไปช็อปแล้วก็เลือกซื้อของฝากกลับบ้านไปแล้ว ส่วนตอนนี้จะพาไปเที่ยวที่อิงธรรมชาติกันบ้างดีกว่าค่ะ ไปกันเลย อย่างที่บอกนะคะว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวในรูปแบบที่เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะพานั่งเรือไปชมวิวทิวทัศน์ แล้วก็วิถีชีวิตของชาวอำเภอบางคล้าริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงกันค่ะ ล่องเรือ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดโพบางคล้าค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตกันก่อน วัดนี้เนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ที่คนที่นี่ก็ให้การเคารพนับถือกันเป็นอย่างมากเลยค่ะ
วัดโพบางคล้า สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย และเคยเป็นที่พักทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อครั้งยกทัพไปต่อสู้กับพม่าที่บริเวณปากน้ำโจ้โล และนอกจากนี้ภายในบริเวณวัดก็จะพบค้างคาวแม่ไก่หลายร้อยตัว เกาะอยู่ตามกิ่งไม้ในเวลากลางวัน พอถึงเวลากลางคืนมันก็จะออกไปหากินและกลับมาที่เดิม และเป็นอยู่อย่างนี้มานานหลายสิบปีแล้วค่ะ
อีกหนึ่งสถานที่นะคะ เวลามาอำเภอบางคล้าเราจะพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือตลาดน้ำบางคล้านั่นเองค่ะ ที่นี่เขามีสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทรามาวางขายหลากหลายชนิด ในราคาที่ไม่แพงอีกด้วยไปค่ะ ลุย โอ้โห อิ่มมาก ๆ เลยค่ะ แถมยังได้ของติดไม้ติดมือกลับมาอีกด้วย มาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ของกินอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงอีกด้วย ถ้าหากว่าอยากจะมาเที่ยวที่ตลาดน้ำบางคล้าแห่งนี้มาได้เลยวันเสาร์อาทิตย์ และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ แนะนำว่าให้มาเช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าเริ่มบ่ายเนี่ยของก็เริ่มหมดแล้ว เพราะเขาขายดีมากๆจริง ๆ ตอนนี้หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปหาที่พักนอนค้างที่นี่สักคืนดีกว่า ได้แล้วล่ะค่ะ ที่พักของแพรวในคืนนี้ มาที่อำเภอบางคล้าแห่งนี้เนี่ยได้ครบเลยนะคะ ทั้งที่กินที่เที่ยวแล้วก็ที่พักด้วย เดี๋ยวยังไงแพรวขอตัวไปพักผ่อนก่อนละกัน และครั้งหน้าแพรวจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องคอยติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บาย